ปุจฉา
วิสัชนา
พระอรหันต์ในปัจจุบันนี้ มีหรือไม่แล้วจะสังเกตได้อย่างไร ครับ
เอออยากจะบอกว่า อันดับแรกเลยเนี่ยอยู่ในบ้านเรา เคยเห็นไหมพระอรหันต์ในบ้านอ่ะ นั่นแหละ องค์แรกของชีวิตเรา มีจริงอยู่ที่บ้านเรา หน้าที่ของเราคือเคารพท่านเทิดทูนท่านบูชาท่าน เพราะ ผู้รู้ทั้งหลายเขากล่าวว่าท่านกล่าวว่าบิดามารดาเป็นอรหันต์เป็นพรหมของบุตร ดังนั้นถ้าคิดอยากจะไหว้แล้วบูชาอรหันต์ที่อื่นถามตัวเองว่าเคยไหว้พ่อแม่ตัวเองบ้างหรือเปล่า อีกไม่กี่วันจะถึงวันแม่แล้วเนี่ยเราเคยทำอะไรที่จะระลึกถึงความหมายของคำว่าเทิดทูนบูชาบุญคุณของแม่ของพ่อเราบ้าง แล้วน้องหนูจงจำไว้ว่าตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเราเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของเราเลยนะลูก ไม่มีส่วนใดเป็นของน้องหนูเลยถ้าไม่ใช่ของพ่อแม่ เลือดทุกหยดที่มีอยู่ในชีวิตเราในตัวเราก็เป็นของแม่ เนื้อทุกหยด ผมขนเล็บฟันหนังอวัยวะทั้งหลายเป็นของพ่อและแม่ที่ให้เรามา เมื่อให้ให้ชีวิตแล้วยังไม่พอใจยังให้พลังงานให้สติปัญญาให้การเลี้ยงดูอีก เพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ของพ่อแม่แล้วถามว่าเราให้อะไรกับพ่อแม่กลับคืนไปบ้าง ถ้ารู้จักคิดแบบเนี้ย แสดงว่าเรากำลังระลึกคิดจะบูชาพระอรหันต์ แต่ถ้าไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ระลึกแบบนี้ถึงคุณจะไปกราบพระอรหันต์นอกโลกที่ไหน คุณก็อยู่ไกลพระอรหันต์อยู่ดีอะคุณ คุณครูไม่ต้องไปมองเด็กหรอกเดี๋ยวเขาก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็น เออ เมื่อเช้านี้หลวงปู่ไปแสดงธรรมที่ ที่ไหนนะ เอ่อราชมงคล ก็เด็กๆเขาตัวเล็กๆเล็กกว่าพวกเรา เจียวไปหมดเลย เอ่อในที่สุดถามว่าทำไมถึงเงียบรู้ไหม เรื่องมันมีอยู่ว่าหลวงปู่ไปแสดงธรรมที่โรงเรียนประจำจังหวัดแห่งหนึ่งเนี่ยมีเด็กนักเรียนพันกว่าคนมีเด็กตั้งแต่ม สามจนถึงม หก เอ่อคุณครูเนี่ยเขาขึ้นไปครูก็จะออกไมค์บอกว่าเงียบเดี๋ยวถ้าไม่เงียบจะไล่ให้ออกไปนั่งตากแดด แต่เวลาบ่ายโมงเสร็จ หลวงปู่ก็ฟังแล้วก็เออแปลกดีก็ห้องประชุมเนี่ยเห็นใจเขาไม่ใช่มีห้องแอร์อย่างนี้ร้อนมากแล้วก็นั่งกับพื้นไม่ได้นั่งกับเก้าอี้อย่างพวกคุณ ในขณะเดียวกันหลวงปู่เข้าไปก็ถามเขาว่าน้องหนูนั่งมานานหรือยังเนี่ยเขาบอกนั่งมาประมาณร่วมชั่วโมงแล้วค่ะร่วมชั่วโมงแล้วครับ เมื่อยไหมเมื่อย อยากจะหายเมื่อยผ่อนคลายไหมอยากค่ะอยากครับสัญญากันก่อนได้ไหมว่าหลวงปู่ให้ผ่อนคลายหายเมื่อยแล้วต้องเงียบต้องสงบ สัญญาค่ะสัญญาครับพอให้ลุกขึ้นมาผ่อนคลายสิบห้านาทีนั่งลงไปเหมือนเดิม ผีเข้าเหมือนเดิม นกกระจอกสิงเหมือนเดิม สรุปแล้วก็คือครูบังคับ ก็เหมือนเดิมพระขอร้องก็เหมือนเดิม สุดท้ายหลวงปู่ก็เลยบอกน้องหนู ในอเวจีมหานรกเนี่ยมันมีนรกขุมหนึ่งซึ่งเป็นบริวาร แล้วในนรกขุมเนี่ยมันจะมีฟันเต็มไปหมดนั่งใกล้ๆยังมองไม่เห็นหน้าเลย แล้วก็ขี้เถ้าฟุ้งเต็มไปหมด ทั้งฟันและขี้เถ้าเต็มไปหมดจนมองไม่เห็นหน้าบุคคลที่นั่งใกล้แม้กระทั่งแค่ฝ่ามือเดียวก็มองไม่เห็นกัน แล้วสัตว์นรกที่เกิดในนรกขุมนี้ก็คือมีสภาพคือจมูกเนี่ยจะบานใหญ่เท่ากับครกตำข้าว คิดดูว่าครกตำข้าวมันใหญ่ขนาดไหน เออไม่เชื่อลองลองเอาจมูกไปเทียบกับครกตำข้าวดูก็ได้ว่าเราบานถึงหรือยัง แล้วปากนี่จะใหญ่เท่ากับกระทะใบบัวที่ใช้หุงเลี้ยงคนเป็นพัน ดังนั้นสัตว์นรกตนเนี้ยพวกเนี้ย หายใจครั้งหนึ่งอยู่ได้ไหม เขาจะสูดเอาฟันกับขี้เถ้าเข้าไปเต็มแล้วก็ตาย แล้วก็จะมีลมชนิดหนึ่งมาพัดเขาเรียกว่าลมชีวะสัตว์นรกชนิดนี้ก็จะมีชีวิตฟื้นขึ้นมาแล้วหายใจอีกเฮือกหนึ่งแล้วก็ตายแล้วก็มีลมมาพัดอีกแล้วก็หายใจอีกเฮือกแล้วก็ตาย รู้ไหมว่าทำกรรมอะไรสัตว์พวกนี้พวกนี้ ฮะ ทำอย่างที่น้องหนูกำลังทำเนี่ย หลวงปู่เนี่ยเมื่อเช้าออกจากวัดตีสี่เดินทางนี่ไม่ใช่สบายเลยหลวงปู่เองก็ไม่ได้สบายสุขภาพก็ไม่ดี มาตั้งเป็นพันกิโล กว่าจะลงจากเครื่องบินมาแล้วก็นั่งรถมาถึงนี่ อุตส่าห์มาพูดมาแสดงธรรมให้ฟังแต่เราไม่ใส่ใจฟังที่จะเปียแชร์กันเฉยๆเมื่อคุยกันเนี่ยพวกนี้ตายไปจะไปเป็นสัตว์นรกประเภทเหล่านี้พวกเถียงพ่อแม่เถียงครูบาอาจารย์ เวลาพระแสดงธรรมไม่เชื่อฟัง ไม่รับฟัง หรือผู้ใหญ่สอนไม่ฟังแล้วเถียงอีกต่างหากเนี่ยพวกนี้ตายไปจะเป็นสัตว์นรกจมูกบานปากแบะ ก็พยายามทำเข้าเถอะลูกแล้วเดี๋ยวจะได้เป็นเหมือนกัน จะได้อนุโมทนาไปพร้อมๆกัน นี่ไม่ได้ขู่เรื่องจริง อยากจะบอกว่านรกเราสร้างได้ด้วยตัวเองลูกสวรรค์ก็สร้างได้ด้วยตัวเองคนที่ตกนรกก็คือทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว คนที่ขึ้นสวรรค์ก็คือทำดีพูดดีคิดดีเพราะฉะนั้นไม่มีใครบันดาลนรกให้เราไม่มีใครเสกสวรรค์ให้เราตัวเราเป็นคนทำนรกสร้างสวรรค์ แล้วคนโง่นะเขาจะสร้างนรกปฏิเสธสวรรค์มีแต่คนฉลาดนะเขาสร้างสวรรค์ปฏิเสธนรก หลวงปู่มาพูดเนี่ยมันไม่ได้พูดทั้งวันอย่างดีก็ชั่วโมงเศษๆสองชั่วโมงเดี๋ยวก็เลิกละเราเนี่ยมีชีวิตพูดกันได้ทั้งวันทั้งคืน เจอหน้าเพื่อนเนี่ยเจอกันมาหลายปีแล้วบางคนที่เจอมาตั้งแต่ปีแรกยันปีสุดท้ายก็ยังพูดกันไม่เลิกเราเจอหน้าหลวงปู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงอดพูดไว้หน่อยมันเป็นไรไป หลวงปู่ก็ไม่ได้มาบ่นด่าว่าใครหรือไม่ได้มาพูดให้ใครเสียหายหรือโง่ลงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าเวลาพระสอนเนี่ยมันนานๆจะเจอทีเจอพระเจ้าทีแต่เวลามาสอนแล้วกลับไม่รับฟังแล้วแถมคุยกันแข่งกัน รู้ไหมว่าพอพ้นจากนรกขุมนี้แล้วจะเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นคนที่โง่ที่สุดแล้วขาดปัญญา เหมือนพระ จุลบันทก พระจุลบันทกครั้งอดีตเกิดเป็นเณร เวลาพระเขาแสดงธรรมตัวเองก็นั่งเล่นกับเพื่อนเณรตายไปก็ไปอยู่ในนรกขุมเนี่ย พอพ้นจากนรกขุมนี้ก็มาเกิดเป็นลูกของคนใช้ แต่ว่ามีตาเป็นเศรษฐี แล้ว เห็นพี่ชายบวชเป็นอรหันต์ตัวเองอยากบวชมั่งแต่สามเดือนเนี่ยท่องนะโมตัสสะไม่ได้ เพราะอดีตชาติ พระแสดงธรรมไปเล่นกันซะ เกิดมาชาติปัจจุบันเลยขาดปัญญา ท่องนะโมตัสสะไม่ไม่จบสามเดือนจนพี่ชายเบื่อรำคาญไล่ให้ออกไปจากวัด ขาดปัญญาให้งั้นน้องหนูกำลังสร้างเหตุปัจจัยของสวรรค์และนรกด้วยตัวเองไม่มีใครว่า หลวงปู่นี่ไม่ได้มาขู่ให้เราบังคับให้เราฟังแต่ว่า เอ่อเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีใครเห็นเงาตัวเองถ้าไม่ได้อาศัยกระจก การที่หลวงปู่มานั่งอยู่ตรงนี้เพียงเพื่อจะมาทำหน้าที่เป็นกระจกเงาที่ใสให้พวกเราส่องหน้าตัวเองว่าเรามีไฝฝ้าราคีขาวตรงไหนบนตัวเรามีขี้ตรงไหนที่ต้องล้างมีทองตรงไหนที่รักษา ในชีวิตเรามีอะไรบ้างที่ดี มีอะไรบ้างที่อัปรีเลือกทำดีปฏิเสธอัปรีถือว่า เรารักษาสวรรค์แต่เลือกอัปรีปฏิเสธดีก็ถือว่ารักษานรก นรกกับสวรรค์อยู่กับตัวเราไม่ใช่อยู่กับหลวงปู่ไม่ใช่อยู่ที่ใครโดนบันดาลให้มี แค่หลวงปู่เชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย กลัว ไม่อยากมีใครตกนรก หลวงปู่ก็ไม่อยากเพราะความไม่อยากตกนรกแหละจึงต้องเดินทางไกลตั้งเป็นพันกิโลเพื่อจะมาแสดงธรรมเพราะเชื่อว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวง เชื่อว่าการให้ธรรมเป็นบุญหลวงปู่เชื่ออย่างนั้น ไม่ใช่ว่า หลวงปู่ไม่มีสตังค์ไม่มีเงินทองที่จะมาบริจาคก็ได้แต่มีธรรมะมาให้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญชนิดหนึ่งเป็นการทำให้เกิดสวรรค์ในตัวเอง แต่การให้ทำความเข้าใจว่าหลวงปู่ไม่อยากเห็นพวกเราตกนรก แล้วไม่อยากเห็นพวกเราทุกข์ทรมานยิ่งไปทะเลาะพ่อแม่เถียงกับพ่อแม่เนี่ย ไม่ดีเลยลูก ไม่ดี เราลองหลับตานึกว่าถ้าพ่อแม่มีชีวิต เหมือนกับที่เรามีแล้วก็ทำอย่างที่เราทำกับพ่อแม่ ตำหนิติว่าเนี่ยพ่อแม่จะมีความสุขที่ไหน ถ้าพ่อแม่เป็นเราเราเป็นพ่อแม่ลองหลับตาเปลี่ยนกันดู มีใครบ้างเป็นสุขที่ลูกตัวเองมาเถียงฉอดฉอดฉอดทั้งที่เลี้ยงมันมากับมือกับแบเบาะแต่อ้อนแต่ออก ให้ทุกอย่าง ถ้าพ่อแม่ไม่รักเราแค่ทำงานวันนึงไม่กี่ชั่วโมงเขาก็มีข้าวกินพอแล้วไม่จำเป็นต้องเหลือเฟือที่จะเผื่อแผ่เรา ถ้าพ่อแม่ไม่มีชีวิตทุ่มเทให้กับเราเขาไม่จำเป็นต้องอดตลับขับตะนอนมาเลี้ยงดูปูเสือเราไม่จำเป็นต้องเอ่อคอยปัดยุงปัดไลล้างขี้ล้างเยี่ยวก็ปล่อยให้เรานอนจมขี้จมเยี่ยวตั้งแต่เด็กๆแล้ว เหมือนอย่างที่เคยฟัง สื่อสารมวลชนหรือหนังสือพิมพ์ไหมเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเด็กอายุสิบสี่ไปคลอดลูกออกมาแล้วเอาดินยัดปากลูกตายแล้วก็โยนลงน้ำไปที่ตำรวจจับได้ ติดคุกเวลานี้ นั่นเขาเรียกว่าแม่ไม่รักลูกพอออกมาปุ๊บก็เอาดินยัดปากให้ตายเลยแล้วก็โยนทิ้งลงน้ำหมาก็ไปคาบกัดไปสักครึ่งตัวอย่างเงี้ยแต่พ่อแม่อุตส่าห์ถนอมเรามาถึงวันนี้ สิ่งที่พ่อแม่ต้องการไม่ใช่ให้เราเป็นคนพิเศษ แค่เพียงเป็นคนที่กตัญญูมีน้ำใจซื่อสัตย์ เป็นคนดีในสังคมแค่นี้พอแล้ว พ่อแม่ไม่ได้อยากให้เราเป็นคนผู้มีคุณวิเศษอะไรเยอะแยะมากมายให้รู้ลึกถึงว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ ทุกอย่างในชีวิตเราเป็นของพ่อแม่ถามตัวเองว่าเราเคยทำอะไรให้แก่พ่อแม่บ้าง หลวงปู่กำลังจะบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการฟังธรรมน้องหนูอย่าลืมว่าฟังธรรมเนี่ยเป็นบุญชนิดหนึ่ง ถ้าน้องหนูระลึกถึงพ่อแม่ก็เพียงแค่ตั้งใจฟังธรรมแล้วแบ่งบุญครั้งนี้ให้กับพ่อแม่แล้วไปบอกพ่อแม่พ่อแม่ก็จะสบายใจเออลูกเราฟังธรรม ภูมิใจแล้วเป็นสุขใจแล้วได้ทำดีแล้วเห็นลูกเราทำดีแค่เนี้ย พ่อแม่ไม่ได้อยากให้เราไปช่วยทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะเพียงแค่เราทำดีให้เขาชื่นใจสุขใจสบายใจ หลวงปู่เชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกดีอย่างนี้ก็หายเหนื่อยแล้ว ทำไร่ทำนามาแทบตายแต่เห็นลูกกลับมาตั้งใจเรียนเขียนอ่านทำการบ้านส่งครู มีความมุมานะขยันหมั่นเพียร พ่อแม่สุขกายสบายใจและตายก็เป็นสุข แต่ยัง นอกจากเราจะได้ประโยชน์จากตัวเองก็ยังทำให้พ่อแม่เป็นสุขใจอีก เย็นเนี้ยกลับไปบอกกับพ่อแม่เลยว่าแม่วันนี้หนูไปฟังธรรมมา พ่อครับวันนี้ผมไปฟังธรรมมาแบ่งบุญให้พ่อแม่ด้วยแม่ก็อนุโมทนาเออดีใจลูกขอบใจ เนี่ยเป็นการแบ่งบุญเป็นการทดแทนบุญคุณในทางอ้อมละ ทำให้พ่อแม่สบายใจละ แต่น้องหนูจะไปพูดกับพ่อแม่ยังไงว่าแม่ครับพ่อครับหนูฟังธรรมแล้วคุยกันจ้อเปียแชร์กันตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายไม่เลิกเนี่ยเอาอะไรไปฝากพ่อแม่ ก็เอานรกไปฝากพ่อแม่นี่ไม่ได้เอาสวรรค์ไปให้พ่อแม่ ดังนั้น อย่าลงเลยลูกนรกนะมันลำบากหายใจครั้งเดียวแล้วตายนะไม่มีใครสบายหรอกลูกมันทรมาน